สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ เวลาถ้าเกิดสาวๆ หรือลูกค้าท่านไหนที่เวลาเราไปปั่นจักรยานแล้วเกิดปัญหานะคะ โซ่ตกด้านใน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปปั่นแล้วเกิดโซ่ตกด้านใน วิธีแก้ไขนะคะ ก็ให้ผลักตัวตีนผีไปด้านหน้านะคะ แล้วก็เอามือ อีกข้างหนึ่งนะคะ ดึงโซ่มาแล้วก็ใส่มาที่จานด้านในนะคะ แล้วก็ปล่อยตีนผี เข้าตามปกติแล้วเราก็หมุน เกียร์ก็จะเข้าตามปกติแล้วค่ะ เรียบร้อย ง่ายมากเลยค่ะ ขอแนะนำอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่ว่าเวลาเราถอดล้อหลังของตัวดิสเบรกนะคะ ก็จะมีข้อควรระวังและก็ข้อควรแนะนำนะคะ ในการตั้งและวางล้อดิสนะคะ อันดับแรกในการจะถอดล้อของตัวดิสเบรกนะคะ ก็ให้ลูกค้าหรือว่าตัวผู้หญิงที่สนใจจะถอดล้อเนี่ยให้ปรับเกียร์ให้มาอยู่ที่เฟืองเล็กสุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถอดแกนปลด ทู เอ็กซ์ แอล นะคะ ให้ปรับให้มาอยู่ในเวลาถอดก็ให้หมุนไปด้านหน้า หรือทวนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็ดึงออก เสร็จแล้วเวลาถอดก็ดันตีนผีฟึบแล้วก็ ง้างขึ้น แล้วก็ถอดได้เลย นะคะ ตรงนี้ก็คือเวลาลูกค้าถอดล้อมาแล้วนะคะ เวลาวางล้อเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงการวางคว่ำไปกับพื้นอย่างนี้ นะคะ เพราะจะทำให้ใบดิสคดหรือเบี้ยวได้ แนะนำว่าหาที่พิงจะดีกว่านะคะ เพราะจะหลีกเลี่ยงการทำให้ใบดิสเบี้ยวหรือคดได้ค่ะ เสร็จแล้ว ตัวดิสเบรกเนี่ยเขาจะมีตัวคั่นใบดิส แล้วก็นำตัวคั่นใบดิสมาใส่ เพื่อกันเวลาถ้าเกิดเราเผลอไปกำเบรกด้านหน้านะคะ ตัวผ้าเบรกตัวเนี้ยมันจะงับติด แล้วก็จะติดปัญหาก็คือเอาใบดิสเสียบเข้าใส่ลำบากนะคะ แต่มันมีวิธีการแก้ไขก็คือเราหาไขควงปากแบนๆนะคะ ในการมางัดแงะ แล้วก็ให้มันห่างออก แล้วก็เราก็จะสามารถเอาใบดิสเข้าไปใส่เสียบได้เหมือนเดิม พอเวลาถ้าเกิดเราจะเอาล้อกลับเข้าไปใส่เหมือนเดิมนะคะ ก็ดึงตัวคั่นใบดิสสีส้มออก ปุ๊บ ก็เอา ตัวเฟืองนะคะ เข้าไปในอยู่ในโซ่ปุ๊บ ตั้งเล็งให้เอาตัวตีนผีอยู่ที่เฟืองท้ายสุด นะคะ ใบเล็กสุดแล้วก็ดันลง เข้าตรงๆได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง ทุกอย่างก็จะเข้าล็อกตามไม่ว่าจะเป็นใบดิสหรือว่าโซ่แล้วก็เฟืองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แกนปลดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะปุ๊บแล้วก็ หมุนให้พอที่จะตึงมือเราหรือกำลังของเราของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็กลับไปที่เดิม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับเวลาเราถอดและใส่ล้อดิสนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ